ดึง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  ตุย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 
ต่อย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 กันเลย
ตุยตุยตุยตาย โอ้โหหมาเลยวะหมาอ้วนแท้อ้วนจริงเลยเนี่ย
หมาอ้วนๆเนี่ย
นี่ ตุยมันตุยมัน เห็นปะเห็นปะเห็นปะหมา ไอ้ว่าอ้วนๆเนี่ยอ้วนๆอ้วนๆอ้วนตัวอ้วนใหญ่แท้ ใหญ่แท้เจ้าคือหมาหรือหมูนี่ฮะ
หมาหรือหมูฮะ
ดึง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  ว้าย มันคึบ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  จะกัดอะไรเยอะแยะอือหือ กัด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  กัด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  ว้าย อืม อุ๊ย ต่อย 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 เฮ้ยเฮ้ย ต่อย
ปิดคลิปเลยปะ
อืม